Coming soon.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงเวลามาอัปเดตตารางหนังกันอีกเช่นเคยนะคะ กับน้ำกัญญ์กุลณัชปัญญากิตินันในรายการ Coming Soon ค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าในช่วงต้นปีแบบนี้เนี่ยผังโปรแกรมหนังบ้านเรามีความคึกคักกันขนาดไหน หรือจะยังนิ่ง ๆ อยู่ หนังที่เข้าฉายในปีนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นหนังที่ย้ายมาจากปีที่แล้วทั้งนั้นเลยค่ะ เลื่อนถอยตามๆกันมา งั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในสัปดาห์นี้จะมีหนังที่เคยผ่านหูผ่านตาคุณผู้ชมมาแล้วสักกี่เรื่องในแต่ละช่วงของรายการค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันที่ช่วงแรกกันก่อนเลยกับช่วง Next Change ค่ะ
Coming soon.
ในช่วงเวลาดีๆ ไม่ว่าจะเทศกาลหรือไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะคะ เราก็มักจะใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เรารัก ซึ่งสองสาวคู่รักอย่างสโลนกับแอบบี้ก็ไม่ต่างกันค่ะ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะพวกเขาอยากจะกลับไปฉลองด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว และแอบบี้ก็มีแผนว่าจะขอแฟนสาวแต่งงานค่ะ แต่เรื่องราวมันกลับไม่เป็นไปตามแผนค่ะ เพราะว่าสโลนนั้นยังไม่ได้เปิดเผยเรื่องรสนิยมทางเพศให้กับครอบครัวของเธอได้รู้เลย และพวกเขาจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไง ต้องไปดูกันนะคะใน Happiest Season ไม่มีฤดูไหนไม่รักเธอค่ะ Happiest Season ไม่มีฤดูไหนไม่รักเธอนำแสดงโดยคริสเตน สจวต อลิสัน บรี แดน เลวี และแมคเคนซี่ เดวิส กำกับการแสดงโดยเคลียร์ ดูวอลเริ่มฉาย 4 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของพ่อบ้านธรรมดาธรรมดาที่อดีตนั้นเคยไม่ธรรมดาค่ะ แต่อยากจะใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา และด้วยความที่เขานั้นไม่อยากให้ชีวิตวุ่นวายนี่เองแหละค่ะ ก็เลยเกือบจะทำให้ชีวิตครอบครัวนั้นต้องพัง เหตุเกิดจากคืนนึงค่ะมีโจรบุกบ้าน แต่เขานั้นไม่ทำอะไรเลย เพราะไม่อยากให้วุ่นวาย และนั่นก็ทำให้ทั้งภรรยาและลูกๆนะคะ รู้สึกผิดหวังในตัวพ่อ บวกกับความกดดันจากเพื่อนบ้านด้วย เลยกลายเป็นว่ามันค่อยๆ กดดันเขามากๆ จนวันหนึ่งนะคะก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกครั้งกับครอบครัวเขา แต่ในครั้งนี้สัญชาตญาณดิบในตัวมันได้ลุกโชนขึ้นมาแล้ว งานนี้ใส่ไม่ยั้งแน่นอน เราไปดูจากตัวอย่างกันได้เลยนะคะกับ Nobody คนธรรมดานรกเรียกพี่ค่ะ Nobody คนธรรมดานรกเรียกพี่นำแสดงโดยบ๊อบโอเดนเคิร์ก คอนนี่ นีลเซน คริสโตเฟอร์ ลอย และเจพี มานิวกำกับการแสดงโดยอิลยา ไนชูเลอร์ เริ่มฉาย 25 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ หนังหลาย ๆ เรื่องที่พูดถึงโลกอนาคตนะคะ ตอนแรกน้ำก็คิดว่ามันเป็นแค่จินตนาการค่ะ แต่บางอย่างเกิดขึ้นจริงก็มีนะคะจนบางทีเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีอะไรแบบนั้นอยู่จริง ๆ อย่างเรื่องนี้ค่ะว่ากันด้วยเรื่องของโลกที่กำลังเจอกับเหตุการณ์ประหลาด ซึ่งนี่ก็อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้นะคะ ใครจะรู้ ซึ่งในหนังเรื่องนี้ค่ะจะพูดถึงการเดินทางของทอสที่บังเอิญได้พบกับวิโอลาผู้หญิงคนแรกในชีวิตของเขา ที่มาพร้อมกับการผจญภัยเพื่อหาคำตอบให้กับเหตุการณ์ประหลาดนี้ค่ะใน Chaos Walking ค่ะ
Thousands.
Come on, I am Ty Hewitt. Be a man. Fight. Be quiet. I'm trying, I'm trying. Come on. Fight. Fight.
Chaos Walking นำแสดงโดยทอม ฮอลแลนด์ เดซี่ ริดลีย์ แมส มิเคลสัน และซินเทีย เอริโว กำกับการแสดงโดยดัก ไลแมน เริ่มฉาย 4 มีนาคมนี้ค่ะ ไม่ว่าใครนะคะก็มีเรื่องฝังใจในอดีตกันทั้งนั้นนั่นแหละค่ะ อยู่ที่ว่าเรื่องราวของแต่ละคนนั้นจะร้ายแรงระดับไหนเท่านั้นเอง อย่างเธอคนนี้นะคะคาสซานดรา โทมัส อดีตนักศึกษาแพทย์ที่ต้องออกจากมหาวิทยาลัยเพราะเรื่องราวน่าอับอายในอดีต และก็ยังคงฝังใจจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งหลังจากที่เธอนะคะรู้ว่าใครคือต้นเหตุที่ทำให้เธอไม่ได้เป็นหมอตามที่ฝัน งานนี้ก็เลยต้องมีการจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อดัดนิสัยพวกนิสัยไม่ดีค่ะ แผนการล้างแค้นของเธอนั้นจะสะสมหรือไม่ยังไง ต้องไปดูกันนะคะใน Promising Young Woman สาวซ่าล่าบัญชีแค้นค่ะ
Lately, I've been feeling like I might want to get back into it.
Promising Young Woman สาวซ่าล่าบัญชีแค้น นำแสดงโดยแครี มาลิแกน โบ เบอร์นัม ลาเวนคอกซ์ และแคลนซี่ บราวน์ กำกับการแสดงโดยเอเมอรัล เฟนเนล เริ่มฉาย 4 มีนาคมนี้ค่ะ ใครสายโหดยกมือขึ้นมาดูเรื่องนี้พร้อมๆกันนะคะกับหนังฆาตกรโรคจิต ที่ตามไล่ฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยมเพื่อพิธีกรรมบางอย่าง ซึ่งผู้ที่โชคร้ายนั่นก็คือสองหนุ่มสาวคู่รักที่ออกไปเล่นสโนว์บอร์ดในพื้นที่เขตหวงห้ามบนเทือกเขาหิมะทั้งที่มีคนเตือนแล้วนะคะแต่พวกเขาก็ยังฝ่าฝืนโดยที่พวกเขานั้นไม่รู้เลยว่าการท้าทายคำเตือนนั้นจะทำให้ต้องเจอกับชะตากรรมอันเลวร้าย ที่ต้องเอาชีวิตให้รอดจากการถูกไล่ล่าท่ามกลางความขาวโพลนของหิมะและก็ยังห่างไกลผู้คนอีกด้วยแหละค่ะใน Let It Snow นรกเยือกแข็งค่ะ Let It Snow นรกเยือกแข็ง นำแสดงโดยอีวานยา ซคาโน อเล็กซ์ ฮาฟเนอร์ และตีนาติน ดาลาคิชวิลลีกำกับการแสดงโดยสตานิสลาฟ คาปราลอฟ เริ่มฉายเร็วๆนี้ค่ะ ส่วนเรื่องนี้นะคะหนังไทยขำขันสุดฮาเบาๆเหมาะกับช่วงนี้มากๆเลยเลยค่ะ กับเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัว ระหว่างเขี้ยวหนุ่มใต้จอมกวนกับหวานสาวเหนือผู้อ่อนโยน ซึ่งพวกเขานั้นถูกจับคลุมถุงชน และก็ได้รับมอบหมายภารกิจ ซึ่งก็คือการขายบ้านต้นไม้นี่แหละค่ะ และจากภารกิจนี้นะคะที่ทำให้พวกเขานั้นต้องร่วมมือกัน ที่ดูยังไงยังไงก็ไม่น่ารอดค่ะไหนจะเรื่องภาษาไหนจะเรื่องความสัมพันธ์แบบอิรุงตุงนางจนเกือบกลายเป็นรักสามเศร้า แต่นั่นก็เหมือนเป็นบทพิสูจน์ความรักของพวกเขานะคะที่ไม่รู้ตัวมาก่อนว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ในรอยจังเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจอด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 เดี๋ยวจอดจอดจอดพี่
จอดไฟจอดไฟจอดไฟเรา
จอดเลยโคตรโรแมนติก
เออเจอ ไม่ได้โรแมนติกตรงไหน
โอ้ ก็คนจึงตึงตัวจะไปฮู้ได้จะได
รอยจังเจ้านำแสดงโดยณฉัตรจันทพันธ์ ภัทรากรตั้งสุภกุล สุกวินแก้วพิกุล และชนิชาพิมพ์ทอง กำกับการแสดงโดยราเมศเรืองปทุม เริ่มฉายเร็วๆนี้ค่ะ มาดูกันต่อกับ True ID Playlist กันนะคะ เพื่อให้เข้ากับช่วงวันเด็กในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ค่ะ น้ำก็เลยขอเลือกหนังแบบ soft ๆอย่างแอนิเมชันแบบที่ดูได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ จะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ซูโทเปีย นครสัตว์มหาสนุกปี 2016 ค่ะ มหานครสุดทันสมัยของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแห่งซูโทเปีย เมืองที่สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่อาศัยอยู่ด้วยกัน และต่างก็มีหน้าที่รับผิดชอบ มีหน้าที่การงานค่ะ จูดี้ฮอปส์กระต่ายโลกสวย เจ้าหน้าที่ตำรวจตัวจ๋อยหนึ่งเดียวในกองตำรวจที่เต็มไปด้วยเหล่าสัตว์ใหญ่บึกบึน ซึ่งเธอพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเอง และพยายามที่จะคลี่คลายคดี และนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แม้ว่าเธอจะต้องร่วมมือกับสุนัขจิ้งจอก 18 มงกุฎปากไวอย่างนิกวาลเพื่อที่จะไขปริศนาลึกลับให้ได้ เธอก็ต้องทำค่ะ
Then they should have gotten a real cop to solve it.
You are under arrest.
For what? Hurting your feelings?
You are a key witness.
No, he is.
และต่อกันด้วย Big Hero 6 ปี 2014 พบกับเจ้าหุ่นยนต์ตุ้ยนุ้ยเบแม็กซ์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยทาดาชิ พี่ชายของฮีโร่นั่นเอง แม้ว่าเจ้าเบแม็กซ์นะคะจะดูใสซื่อ แล้วก็ตุ้ยนุ้ยพองลมไม่มีพิษมีภัย แต่เมื่อถึงยามคับขัน เขาก็สามารถกลายเป็นที่พึ่งได้ ร่วมกับสองพี่น้องและแก๊งเพื่อนของฮีโร่อีก 4 คนค่ะ พวกเขาทั้งหมดต้องมาร่วมทีมกัน เพื่อคอยปกป้องเมืองซานฟรานโซเกียว จากการบุกรุกของชายในหน้ากากคาบุกิ พวกเขาจะจัดการกันได้ไหมไปดูกันได้นะคะ
What's wrong with you?
Low battery.
You home, sweetie?
We jumped out a window.
และอีกเรื่องค่ะกับ Inside Out มหัศจรรย์อารมณ์อลเวงปี 2015 ที่จะพาเราไปรู้จักกับ5ความรู้สึกที่อยู่ในหัวของไรลี่ เด็กหญิงวัย 14 ขวบ ไม่ว่าจะเป็นดีใจ เสียใจ โกรธ เกลียด แล้วก็กลัวค่ะ แต่อยู่มาวันหนึ่งดีใจกับเสียใจนั้นได้หายไปจากศูนย์บัญชาการควบคุมภายในความคิดของไรลี่ 3 ความรู้สึกที่เหลือจึงต้องหาทางพาพวกเธอกลับมาให้ได้ และในขณะที่พวกเธอเองก็กำลังหาทางกลับมาอีกครั้ง ก่อนที่ทุกอย่างนั้นจะสายเกินไปค่ะ
Ready to launch on your command, sir.
แต่ละเรื่องที่น้ำเลือกมานะคะก็เหมาะมากๆกับทุกเพศทุกวัยดูพร้อมกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่จุใจพอแล้วก็คุณผู้ชมเข้าไปเช็คเพิ่มเติมกันได้นะคะในแอปพลิเคชัน True ID ค่ะ
Good job, gentlemen. That could have been a disaster.
และทั้งหมดนี้ก็คือโปรแกรมหนังอัปเดตสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ จะว่าไปสัปดาห์นี้ทั้ง 3 ช่วงที่น้ำเอามาให้ดูกันเนี่ยก็หนักๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าชอบเรื่องไหนก็ไปตามดูกันได้ และก็อย่าลืมนะคะ กลับมาอัปเดตผังตารางหนังด้วยกันกับน้ำได้ใหม่ในรายการ Coming Soon เวลาดีๆแบบนี้เช่นเคยค่ะ ทั้งทาง True Vision ช่อง True Insight และก็ช่อง True Movie Hits และกับอีกหนึ่งช่องทางกับ True ID ค่ะ วันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วละค่ะ ไว้กลับมาเจอกันได้ใหม่ น้ำและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Coming soon.